สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เราจะมาสอนท่าดิบเพลง อิสานโฮแซวนะคะ เพลงนี้จะมีอยู่เจ็ดแปดค่ะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมนะคะ
แต่
แต่ขออนุญาตเราไม่สอนด้านข้างนะคะ เราจะสอนด้านหน้ากับด้านหลังให้ดูค่ะ เพื่อไม่เป็นการสับสนในการดูนะคะ โอเคค่ะ เริ่มแปดแรกค่ะ แตะ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสามนะคะ เริ่มค่ะหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดแปดสี่ค่ะ ชัดชัดชัดไปด้านข้างค่ะ เริ่มค่ะหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดแปดห้าค่ะ แบบโบเฉียงนิดนิดนะคะ เริ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหกพร้อมเปลี่ยนทิศทางค่ะ รอบเราจะทำรอบตัวไปทิศนี้นะคะ เริ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะแปดเจ็ดแปดสุดท้ายนะคะ ยกสะโพกค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแป
แปดค่ะ ครบเจ็ดแปดแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มที่นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดด้านนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่คือด้านหน้าค่ะ เราจะสอนด้านหลังให้ดูนะคะ
เลือกเบอร์หนึ่ง
เริ่มค่ะแปดแรกค่ะแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสามนะคะ เริ่มค่ะหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดแปดสี่ค่ะ เริ่มค่ะหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดแปดห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหกพร้อมเปลี่ยนทิศทางนะคะเริ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดสุดท้ายค่ะ ยกสะโพกค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เริ่มที่นี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบ